นินิวชอบเรื่องส่งเรื่องสวนและต้นไม้ก็คือบ้านที่ราชบุรีแต่ว่ามันมีอีกบ้านอีกหลังหนึ่งที่คิดว่าก็น่าจะเป็นบ้านใหม่ของนินิวแล้วก็เห็นว่ามาอยู่บ่อยมากก็คือถนนข้าวสาร
อืม
ใช่ไหมคะ <laughs> เป็นเป็นสมาชิกของทางโรงแรมได้กี่ปีแล้วคะ
โอ้โหหลายปีมากแล้วนะเพราะว่าก็ตั้งแต่ทำงานก็อยู่ที่เนี่ยตลอดเลยอ่ะ
หรอ บัตร member แบบโกเลยปะ
มีไลน์ส่วนตัว ว่าแบบ เดี๋ยวจะเดือนนี้เข้าวันนี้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 นะเขาคือจะล็อกห้องเดิมไว้เลย
ไว้เลยห้องเดิมเลยเหรอเบอร์ห้องคือ
ใช่ สามสองหนึ่ง
อันนี้คือสำหรับคุณนินิวโดยเฉพาะ
ใช่คุณนินิวโดยเฉพาะใช่ระเบียงใหญ่ที่สุด
วีวี ไอพี ก็แสดงว่าทุกเดือนประมาณกี่วันต่อเดือนที่นินิวมาอยู่
ก็แล้วแต่โหบางเดือนก็แบบอยู่แบบสองสามอาทิตย์เกือบเต็มเดือนเลยก็มี
โอ้โห
คือคือที่ข้าวสารเนี่ยเป็นศูนย์รวมของความแบบว่าบ้าคลั่งความแบบต่างๆอยู่แล้วแต่ละคนที่มาเที่ยวคือมันแรงมันเผ็ด
ซ่องแตกเหรอซ่องแตก
เออซ่อมแตกเลยแล้วแบบแล้วยิ่งเมาเมาอ่ะกระเทยอ่ะ
อืม
แล้วคือด้วยความที่เราอ่ะภาพลักษณ์ในในในโซเชียลอ่ะจะเป็นคนแบบตลกซึ่งแบบว่าเวลาเราไปเที่ยวอ่ะพี่เติ้ลมันโดนแรงถึงแบบว่า
เออ ทุกคนจะเข้าหา
แบบแม่ เอ้ยไม่ทำนมแล้วเหรอโอ้โหบีบนม จริงแบบบางคนดึงหัวแบบ
คือเขาดีใจที่เจอ เดี๋ยว เดี๋ยวดีใจ
แบบแบบ
อ่ะอันนั้นแฟนคลับเหรอ
จริงแบบคือมันเราเราเข้าใจเขาด้วยนะว่าแบบเขามันเขาม้วนเขาแบบอะไรแต่
เขาดีใจไงเขาได้เจอตัวจริง
เออแต่แบบบางทีอ่ะดึงหัวอะดึงผมอ่ะแบบเราเล่ากอกเงี้ยแบบ
เออ เออ ไม่
เออแบบ
ไม่ไหวหรอ
เออฉันเหนื่อยแบบก็เลยแบบทุกนี้ก็เลยไปอยู่ร้านโยว่ามีอยู่สองโต๊ะ
เออ อ๋อจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับชีวิตมาก ครั้งไหนที่รู้สึกว่านี่คือที่สุด ของชีวิตเลยที่เกิดมาคือตายได้ไม่ต้องไปหาเลยว่าชีวิตหลังความตายเป็นยังไงอะ
หนูคิดว่าเรื่องนั้นไม่เกิดขึ้นกับหนูแน่นอนเพราะว่า คือมันต้องโดนไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่สิเอาที่ผ่านมาสิ
อ๋อที่มันเลิศที่สุดเหรอ
ที่มันที่สุดที่มันเลิศที่สุดแล้วอะนอนหลับยิ้มได้แบบห้าวันเจ็ดวันเลยอะ
ทุกครั้งก็ยิ้มนะคะ
อีสาวออสเตรเลีย
ใช่นะ
เพื่อนกันเธอจากออสเตรเลียที่ไปห้องเชือดที่ห้องหนูอะเล่าสิ
อ่า
อ่า อันนี้ก็คือเกิดขึ้นที่บัดดี้ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะเล่าสิคะเรื่องนี้
วันนั้นนะคะเป็นวันที่ ดิฉันอะเอ่อเพื่อนมาหาจากออสเตรเลียค่ะเป็นกระเทย
อันนี้หมดกระแสเหรอ
จริงๆต้องมีหมวกด้วยนะ
เกิดอะไรขึ้น
มาเราก็แบบ อยากจะให้แบบเพื่อนกระเทยได้รับแบบ experience แบบว่าเออใจจอยอะไรกับเพื่อนมาสองคนแล้วเพื่อน
ก็คือเป็นชาวออสเตรเลียเลยเหรอ
ใช่เป็นเป็นฝรั่งเลยใช่
เป็นแท้เลยแต่เป็นเป็นกันเลยเป็นกูเลย
ก็เลยพาไปวน
อ่าฮะวนวังเหรอ
อืมชาวตุ๊กตุ๊ก
อ่าฮะ
เจอพี่เติ้ลด้วยนะ อ๋อไม่เจอไม่เจอไม่
ไปทำอะไรตรงนั้นนะ
นั่นแหละก็ไปวนวังทั่วไปนั่นแหละแล้วก็พามาอะไรเงี้ยพามาที่ห้องอะไรเงี้ย
คุณขายก็จะเป็น เออ และเกิดอะไรขึ้นมันมี detail ในนั้นนี่ มันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือคุณแม่อีกคนหนึ่งอะเรียกผู้ชายมาก็แบบว่าอุ้ย ไม่เอาแบบฉัน นั่นนู่นนี่ปุ๊บก็เลยแบบ วีนผู้ชายก็เลยกลับก็เลยมาถามนางว่านางเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบเออทำไมก็ไปวนมาเออเมื่อกี้ก็ยังหนูว่านางเป็นคนจิ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาทำไมนางถึงไม่ก็ปฏิเสธไป ก็ไป pick up เขามา อ๋อนาง choose มาอ่าแล้ว
เมื่อวานฉันกินเผ็ดมา ขี้แตก แถมแม่หัวเป็น ห้างทองมาเลยอ่ะ ฝรั่งไง
แต่เช้าเซเลนจะไปกินเผ็ด
ก็ไปกินแบบสตรีทฟู้ดลองดูเผ็ด
อ๋อ แล้วเมื่อกี้เห็นใช่ไหม
ก็เลยยังไม่ถึงไทย
ก็เลยไม่ได้หรอ แต่มีอีกเมนูหนึ่งอันนี้พี่ไปสืบมาจากมาแต่นะคะ
ค่ะ
ไข่ดาวหมูหวาน
อร่อยมาก
เหรอคะ ตอนนี้ทุกวันนี้ยังมีขายไหม
จำได้ว่าสองสามปีที่แล้วอะค่ะ ประชุมแถวนั้นเสร็จแล้วเดินไปทาน
อ่ะ
ก็ยังเหมือนเดิมนะพี่เติ้ล
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย
ยังมีอยู่หรือเปล่าอ่าแล้วก็ตอนตอนที่คุณพาอยู่มาแต่มันจะมีฉายาซึ่งพี่ซึ่งพี่ไม่แน่ใจ
ยังยังมีอยู่ไหมค่ะ
เขาบอกว่าเขาเรียกว่า Plan Next เหรอคะ
แพนเน็กซ์แบบวัฒาเนี่ยจะโดนเรียกเยอะกว่า
วัฒา
วัฒา
อ่า
แพนเน็กซ์วัฒาวัฒาจะเยอะมาก
อ่าเพราะว่าเขาเรียกชื่อย่อเรา
ๆใช่เขาจะไม่เรียกชื่อเล่นกันนะคะพี่เติ้ลเขาจะเรียกแค่ชื่อ
อ่ะเก็ตค่ะ ชื่อข้างหน้าชื่อจริงแต่ว่าเรียกข้างหน้าเรียกเป็นกิตติคิตตี้
ชื่อหน้า พี่ติ๊ก
<laughs> คิตตี้ว่ะ ไม่แต่ว่ากลับไปที่กลับไปที่แพนิคเพราะวันนี้คุณครัวมาราบอกมาว่าแพนิคเพราะตอนนั้นบ้านน้องแพรแบบ
ทำ next เอา next เข้ามาใช่ค่ะ
ทำ next ซึ่งพี่กรี๊ดมากเลยนะเพราะว่าตอนสมัยนู้น วาย ทู เค อ่ะวัยรุ่นต้องใส่ next
ใน next
แล้วพี่ไม่มีปัญญาค่ะ มันแพง
คุณคุณแม่ขายราคาน่ารักมากนะ
ไม่หมายถึงว่าตอนดูพี่อยู่เด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแต่พี่จำได้เลยว่าโอ้โหรองเท้ายี่ห้อนี้คือแบบดังมาก
ใส่สบายใส่สบายใส่สบาย
ใช่ไหมทุกคนต้องใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
คือพอเทียบกับสมัยเนี้ยเรื่องของเราเป็นเรื่อง baby ไปเลยพี่เติ้ลแบบ
เด็กน้อยไปเลยเข้าใจ
แอบไปแอบ skip พละไปถ่ายติ๊กเกอร์
อ่า
ที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกิจกรรมแบบเรานึกไปแล้วมันแบบทำถ้าเทียบกับสมัยนี้มันแบบ
อ๋อโอเคโอเค มันจิ๊บจอยมาก
จิบจิบอะ
แล้วถ้าหนูออกไปแล้วลุงเหมือนเขาหนูไม่กลัวเขาเห็นว่าใส่ชุดนักเรียนเดินเดินออกไป
เดินออกไปเลยค่ะแต่เขาไม่ได้เรียกก็เลย <laughs> โอเคไม่ได้หันกลับ
ชอบมาก ตอนนั้นมีสารวัตรนักเรียนปะคะมีนะมันมันมัน
ทำไมเขาไม่เห็นเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเราเดินออกไปเลยไม่ไม่ได้เปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดคือเราก็แบบเออลองเดินดูเผื่อได้เอ้าได้
ก็เลยถ่ายติ๊กเกอร์เนาะ
<laughs> ก็เลยไป
รอบล่าสุดไปกินไก่ดำกี่รอบนะ ห้ารอบ สามสี่รอบ
ก็คือรับแขก
ในทริปเดียว
มันมีหลายกลุ่มมันมีหลายกลุ่ม
ก็คือรับแขก คนไทยมาปุ๊บเขาต้องพาไปกิน
ดูอยู่กงสุลเหรอคะ ให้แนะนำที่ที่เป็น Hidden Gem ในปารีสหรือมิลานก็ได้ Fashion Week ที่ไป ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ไปร้านเนี้ยอร่อย หรือไปที่เนี้ยสวย
ของของพาวทามิลานก็ชอบบาลูเช่อะ
บาลูเช่
มันเหมือนเป็นที่ที่ทุกคนต้องไป
มันคืออะไรคะ
เป็นบาร์ที่ดีไซน์โดยเวส แอนเดอร์สัน
ค่ะอ๋อเวสเทนสัน
ผู้กำกับ แล้วสีที่มันสวยมันคือเป็นหนึ่ง part ของ Prada Fondazione
Prada Foundation
ไอที่เป็นเห็ด
Fondazione Prada ที่มีเห็ดใช่
ใช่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 
ที่เป็นเห็ดโอเค
มันเป็นคาเฟ่ในนั้น
แต่เห็นมีโชว์ข้างใน
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยไปในวันที่มันโล่งสักทีหนึ่ง
พอคนมัน
มันไม่เคย คนมันแน่น
พี่ไม่เคยเห็นไปแล้วมีคนเลย
ต้องวันธรรมดา
ตาเราไม่ดี
อันนั้นคืออีก universe หนึ่งหรือเปล่าอ่าโอเค ต่อไปน้องซาค่ะ
ตุ๊กตุ๊กร้านอาหารไทยร้านอาหารไทยที่ทุกครั้งที่ไปปารีสเราต้องแวะผัด
ร้านอาหารตุก
เอาจริงๆจริงๆผัดไทยอร่อยที่สุดในโลก
ซีอิ๊วอร่อยมาก ใช่
ๆหา
อร่อยกว่าเมืองไทย
เดี๋ยวก่อน
พูดแล้วอยากกินเลยอ่ะ
ประตูประตูใดๆสู้ไม่ได้เหรอ
อยู่เมืองไทยไม่ค่อยกินผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วไม่เคยอยู่ที่นู่นคือแบบต้องกินอะไรเงี้ย
งง อ้าว แม่ตาหนึ่งที่
ห้างเลอบงแล้วกัน
บองมาเช่
เออแต่นะมันไม่แต่ก็ไม่ค่อยมีคนไทยไปนะ
อ้าวเหรอ
เออซึ่งเลอบงอ่ะเก๋แต่ไม่เคยมีของถ้าถามว่าจะเอาไซนี้หาที่ไหนก็จะบอกว่าให้ไปกะลีลาเยสนี่ก็ไม่งั้นฉันก็จะไม่ไปที่นั่น
แล้วกูมาเดินถึงนี้
มันไม่เก๋ มันมีของกินอร่อยอ๋ออันนี้น่าจะชี้เป้าอันนี้รับจริงๆมันจะมีร้านขนมในเลอบงอร่อยมากขนมเค้กอร่อยแล้วถ้าใครประหยัดช้อปปิ้งจนหมดแล้วให้เดินที่ซุปเปอร์ข้างล่างนี่เป็นคนชอบกินข้าวซุปเปอร์เย็นๆอาหาร Asian ที่มีรสชาติแบบจีนก็ไม่ใช่ไทยก็ไม่เชิงญี่ปุ่นแม่งประเทศอะไรไม่รู้รวมอย่างนั้นเย็นๆชืดๆแล้วก็แบบถูกสุด
หา ร้าน อ่าใช่ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ ได้ราคาจะถูก
ชอบกินเพราะว่าสมัยเด็กๆเคยไปกับเพื่อนแล้วก็ซื้ออันนั้นอ่ะแล้วก็ไปนั่งกินที่สวนสาธารณะ
เอาอีก
เออแล้วก็มี homeless มาขอเงินแล้วก็
โรแมนติก
รีบเหนื่อยก็เหนื่อยตังค์ไม่มีจะซื้อซีลีนก็ตังค์ไม่พอมันมีความทรงจำนั้นอยู่นึกออกป่ะ
มีขนาดไม่พอกลับบ้านเลยเหรอ
ใช่เป็นเป็นคนใช้เงินหมดแม็กอยู่แล้วตั้งแต่เด็กทุกวันเนี้ยก็ยังไปกินอันนั้นอยู่มันจะอร่อยเย็นๆทุกอย่างเย็นแข็งหมดแต่เขาก็อุ่นให้นะ
ยังคิดถึง <laughs> บอกบอกเขาอุ่นได้
แต่มันก็
เขาค่อนข้างช็อกที่เห็นหนูทำกับข้าว
อ๋อจริงเหรอ
เขาถึงขั้นปรามาสว่าแบบมันไม่ทำจริงหรอกมันซื้อมาตอนแรกอะ
ไม่จริง มันมีช่วงหนึ่งที่เราว่างมากๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนที่แบบว่าช่วงเปลี่ยนผ่านสัญญา
อ๋อ
อาร์ เอส อะไรเงี้ย หนูก็เลยแบบว่า เอ้ย เราเป็นคนชอบกินข้าวมากช่วงนั้น เราชอบหาของกินแบบอร่อยๆ เราก็เลยนึกว่า
ค่ะ
เออ เราคงชอบทำอาหารมั้งอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็เลยไปสมัครเรียน Le Cordon Bleu
อ๋อโอเคโอเคเนี่ย
เออเป็นอาหารฝรั่งเศสด้วยนะ
อ่าฮะ
แบบ French cuisine อะไรเงี้ย
<laughs>
เข้าไปคือช็อกมาก เพราะว่าแบบทุกคนคือเก่งมาแล้วอะ
ค่ะ
แล้วหนูคือแบบก็แค่ต้มมาม่าแล้วก็ทำ
หนูเพิ่งเริ่มเขาก็คือฮัง
ไข่เจียว
hunger
ใช่ มันเหมือน Hell Kitchen เลยหนูแบบเข้าไปตกใจมาก คือแบบเข้าไปคลาสแรกอะเร็วอีกเร็วอีกเร็วอีกต้องทำให้ทันภายในสองชั่วโมงครึ่งอยู่ต้องทำให้เสร็จนู่นนี่นั่นเราก็แบบ
ออกแบบออกแบบ
เออจนแบบ
สับนิ้ว
สับนิ้วจริงๆหนูสับนิ้วตัวเองเพราะว่ามันมันมันต้องรีบมากแล้วก็แบบเลือดไหลเสร็จเลือดไหลทำไมเชฟบอกว่าไป
อ่า เดี๋ยว
ไปเอาพลาสเตอร์มาปิดแผลแล้วกลับมาทำต่ออย่างเงี้ย
เดี๋ยว
หนูแบบฮะ ก็ไปแปะพลาสเตอร์แล้วก็กลับมาแล้วก็ทำต่อทำต่อแล้วก็แบบทำเสร็จก็ต้องล้างหม้อล้างหม้อด้วยน้ำร้อนด้วยนะ
แล้วนิ้วเราก็บอกไอ้นี่อยู่
ใช่เพราะ อ๋อ ใช่แล้วแบบพอจบคลาสนั้นเสร็จหนูแบบมา หนูไม่เอาแล้วไม่เรียนแล้วหนูแบบบอกยกเลิก ไม่ได้ต้องเรียนมันแพง หนูก็เออก็ต้องยอมรับชะตากรรมตัวเองไปไป
เข้าคอร์สผิดเปล่ามันคือคอร์สที่ train ให้เป็นเชฟแบบมืออาชีพเลยเปล่า
เออหนูก็ไม่รู้น่าจะใช่น่าจะเพราะว่าทุกคนจบมาคือเป็นเชฟหมดเลยมีหนูคนเดียวนี่แหละที่เหมือนไปเล่นๆน่ะ
อ่ะงั้นหนูไม่ต้องไปโทษเชฟหนูต้องโทษหนูที่
อ๋อโทษตัวเองเหรอ
ที่เป็นเรื่องลงคอร์สผิด จากเรื่อง TikTok เออพี่เมียนจะถามเพราะว่าก่อนหน้าเราจะรู้กันใช่ไหมคะว่าแฮชแท็กต่อผู้ไม่มี ไอ จี ถูกไหม
ใช่ครับ
ทำไมถึงแบบตัดสินใจมี ไอ จี อ่ะ
คือวันที่ผมตัดสินใจไม่มีอ่ะจริงๆค่ายผมสามารถบอกได้นะว่ามันคือสิ่งที่เอาไว้ทำมาหากินแล้วคุณควรจะมี
อ้าว
ในวันที่ผมเป็นไผ่ฮอร์โมนคือจริงๆแล้วอ่ะ follow ผมทุกวันนี้มันก็ควรจะอยู่ในเลเวลเพื่อนๆผมเข้าใจปะ
ทำไมยังไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงครึ่งเลยตอนนั้นอ่ะมันมันฟรีมากๆอ่ะแล้วผมก็รู้สึกว่าตอนนั้นคิดแค่ว่าถ้าเล่นก็ต้องโพสต์ถ้าขี้เกียจโพสต์ไม่ต้องเล่นไงเราก็รู้สึกว่าจริงๆตอนนั้นมันเราไม่ได้อินกับโลกโซเชียลจนยุคนี้เรารู้สึกว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วแล้วถ้าเรายังหนีมันอีกเราอาจจะหลุดโลกใบนี้ไปและในวันที่แบบโอกาสทำงานร่วมกับต่างประเทศมันเริ่มเยอะขึ้นนะเริ่มคิดถึงแฟนคลับว่า
อืม ทำไมฮะ เขาจะ
เราจะเจอกันน้อยลงแล้วว่ะเราก็เลยตัดสินใจว่าพี่ผมว่ามีดีกว่า
บอกใครคนแรก
พี่บอสอยู่ตอนที่ผมเปิดเพราะวันแรกที่ผมลงรูปคือวันแรกที่ผมโปรโมท
หรอ
Side by Side ผมถ่ายรูปที่มันเหมือนเหนียง
เออที่มาเออที่มามองเราไปอ่ะ
เหมือนเหนียงตัวเอง แล้วผมอ่ะก็ค้างอยู่ตรงเนี้ยนานมากจนแล้วผมก็ถามพี่บอสว่า ลงดีไหมอ่ะ แล้วพี่บอสบอกว่ารออะไรแกเอาเลย แต่ก็เล่นมาจนถึงวันนี้ก็รู้ว่ามันไม่ง่ายยิ่งแบบช่วงเนี้ยรู้ว่าคนเล่น ไอ จี น่าจะเบื่ออัลกอริทึมมันเปลี่ยนบังคับเราเกินไป
มีส่งไปรายงานมีไป report นะ
สุดๆจริงเคยเขียนเมลหาเลย
จริง เฮ้ยจริงเหรอ
ผมมาคนจริง <laughs> ผมเคยแบบให้แบบคนช่วยแปลเป็นภาษาอังกฤษพยายามอธิบายให้เขาฟังว่าแบบ you อย่าทำสิ่งนี้เลยแบบบางอย่างที่มันออร์แกนิกมันจะไม่เหมือนกับการจ่ายเงินหรอกแล้วเหมือนกับ
เออ
convince คืนอะว่าทำแบบนี้เราว่า ไม่มีใคร happy หรอกนะ <laughs> มันรู้สึกว่าเราเห็นจากหลังบ้านว่ามันไม่ใช่ว่าคนไม่ชอบรูปแต่คนไม่เห็นรูป
ใช่ ใส่เสื้อผ้าเดินไปปากซอยคนเห็นเยอะกว่าที่เคยบอกอ่ะ